พอไหม
โอเค
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์เราเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าเรามาทำอะไรกันคะน้าต่าย
ต้องเรามาซ่อนหวก
ซ่อนฮวก
ใครยังไม่เคยเจอตามไปดู
ฮวก ฮวกภาษาอีสานแปลว่าอะไรคะ
ลูกออส
ลูกออด
ลูกออส
ลูกออส
ซ่อนซ่อนหวกหวก
หัว
ห่อนกห่อหมกหวกเอาไปฝากป้า
นี่ เอ่อภาษากลางเขาเรียกลูกออสเด
ลูกออสใช่ใช่
ลูกออสใช่ไหม
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหวก
ฮวก
อีสานฮวก
ไปสอนหวกไปสอนหวก
ไปสอนฮวก
อืม
สิได้พ่ออู้พ่อออมบ่สิได้พวกกินบ่เมื่อนี้
อืม
ไปไปเบิ้ง
ไป
ห้าห้าตัวอิ่มไหม
ฮะ
ฮะ
ห้าตัว
ไม่ใช่กบนะ
มันพอดมหรือเปล่าเนี่ย สูตรกินก็หายแล้วห้าตัว
ปนปนกับบ่ได้เด้อเนี่ย
ปนก็ไม่ได้ กลายเป็นน้ำพกตำบาทเดียวเรียบร้อยเฮียเบิด
หิวหิวสิหาไปกินเที่ยงนี่สิหาไปกินเที่ยง
ทำเหมือนไอ้นี่ไง ทำเป็นเหมือนอะไรนะ โอมากาเสะฮวกว่ะ <laughs> แบบว่า คำเล็กๆอะ
แบบนั้นต้องต้มแล้วดมเอา โอเคเดี๋ยวกำลังเดินทางนะครับ
ต้มสมลูกหวกอ่ะ
จะบอกว่าเป็นทางเดียวกับที่เราเคยมาจับเขียดน้อย เออแต่ว่าตอนนั้นน่ะเรามาตอนมืดนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือเรามาตอนที่สว่างแล้ว
อืมอืมอืม
ทางก็จะเป็นอย่างนี้เลย
อืม อันนี้ก็เป็น สวนยางนะครับ
เจอนักฆ่าแล้วจ้ะนี่ นักฆ่ายังไม่กลับ
นะ โอ้ใช่ไม่จับตัดหญ้าอยู่
นักฆ่ายาก
อ๋อ เราจะมาดูวิถีชีวิต ของป้าแตนครับ
ก็แต่แย่ง ไม่ไหวแล้ว
เกิดการหิวแล้ว
เออบอก หิวร้าย เฮ้ย น้าต่ายก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เถียงน้าต่ายป่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็นาเดี๋ยวสองสามวันเดี๋ยวจะ วางก็
นี่ เถียงน้าต่ายนะครับตรงนี้
เหลือติดถุง
อืม
อันนี้มะละกออ๋อ ไม่ใช่มะ
มะม่วงมะม่วง
มะม่วง
มะม่วงเหรอ
ไม่ใช่มะละกอ
นึกว่ามะละกอที่เราเอามาเมื่อกี้
มะม่วงมะม่วง
มะม่วง
อือหือ
อ่ะตากล้องหิวไหม
นี่ ขอบคุณครับอิ่มแล้วครับ <laughs> อันนี้เป็นเถียงน้าต่ายเนาะแล้วก็
อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
มองไปฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนเนาะ
ใช่สวนมัน
เป็นสวนมันของน้าต่ายฝั่งนั้น
ไม่ใช่ของป้าต้อม
อ๋อของป้าต้อม
ของพี่ลูกน้องพี่
อืม
พี่สาวนะเสริมอ่ะ
โอเค น้าต่ายก็มาที่นี่ประจำเนาะทุกวันนะ
มาทุกวันมาทุกวันตอนเย็นมาอีกเลยมากรีดยาง
อ๋อ
ตอนเย็นกรีดยางวันทำคลิป
อืม
วันนี้วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยว่าจะไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยว่าจะไปหาน้ำเกลือมาเข้า
ฮะ
มันจะตายก่อนในในเงินใน
ตอนนี้พริกเกลือเราก็มีแค่นี้นะคะเราก็ช่วยกันเลียถุงเอา
หอมมาก
คือเราหิวอ่ะกินอะไรก็แซ่บ
ฮะ
อ่ะแล้วตอนใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวเนี้ย ถุงนี่เกลี้ยงมากนะเนี่ยบอกตรง
พ่อ
อากาศดีเนาะตรงนี้เนาะ
ดีมาก ถ้าตื่นเช้าขึ้นมา วิวจะสวยมากๆวิวจะสวยมากๆ
แล้วครับ ขนาดน้าต่ายอยู่นี่ก็ยังก็ยังไม่ชินใช่ไหมก็ยังรู้สึกว่ามันสวยอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นธรรมชาติ
อืม ให้ดูนะครับวิวฝั่งนั้น เป็นวิวภูเขาฝั่งนั้นนะ เนี่ยสวยมากเลย
ถ้าตอนเช้าจะสวยมาก
ถ้าถ้าบางคนไม่
รวบมาก
ถ้าใครจับผมมาที่นี่ผมก็จะรู้สึกว่าเอออยู่แถวภาคกลางภูเขาอะไรเงี้ย
กินทีเดียวสองชิ้นเลย
เออเนี่ย
เดี๋ยวจะไม่มีแรงจับพ่วง ใช่ไหม
มันเรามันจับชิ้นเดียวยังได้จับสองชิ้น
ยันยันบ่อิ่มเลย
อืม กรอบกรอบเนาะ
กรอบมาก
ไป ไป
อืม
แล้วมันจะไปตรงที่เราเก็บเขียวมันนั่นแหละ เพราะว่าตอนตอนที่เราไปน่ะแม่มันออกมาไข่
ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาบ่อครับน้าเสริมก็กำลังตัดหญ้าอยู่
ตัดหญ้ายางเล็ก
อ๋อต้นหญ้ายางเล็ก อืม ตัดบ่อยนะไม่ตัดน้าต่าย
ก็ เท่าที่มีเวลานะ
อืม ก็ถ้ามันขึ้นก็มาตัดอะเนาะ
ใช่
นี่ฮะ
ทีนี่ไผมาสอนก่อนเฮาบ่เนาะ อ้าวสองสาวยังไม่มาเลย
อ่ะไปแล้ว นี่กำลังเดิน เฮ้อ อุปกรณ์พร้อมมือ
นี่ความจริงจะเยอะน้อยไม่รู้แต่เราเอามาตั้งสองถุง มันกลัวไม่พอใส่
บ่อนี้บ่
ใช่แล้ว
อ๋อบ่อที่เรา
ที่เราก้านนี่แหละ จะพาไปช้อนฝั่งก่อนไม่รู้
ภูเขาที่เห็นอยู่ฝั่งนี้ก็คือภูหลวงนะครับผม ข้างหลังนี่คือภูหลวง
เอาละ แดงเด็ด
เอาไหม มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้บ่
แดง
นั่นก็ตีน้ำอะไรน่ะ
กินน้ำเขาลงซ้ำ
มากินได้ไหม
เด้งมาก
เดี๋ยวผมขอซูมอยู่ไกลๆแล้วกันนะครับ
ต้องให้ต้องให้ลงทุกคนนะ
เออเออ
เดี๋ยวต้องลงไปดูก่อน
อุ้ยนั่นไงพี่เน่งใช่ไหม
ไหน
ไม่ใช่
อันนั้นแมลงอะไรนะตาย
โอ้โห เนี่ยฮะถ้า
เดี๋ยวเมย์จะพา
ไปดูนะคะ
ทุกคนไปทัวร์นะครับ
เมย์จะ
ไม่ใช่อันนี้ลูกกบ นี่ลูกกบ
มาดูนะ
พี่เน่งต้องลงใกล้ๆพี่เน่งต้องลง
เสียงเริ่มแหบ
ถ้าตัวเล็ก
น้ำเลยพี่เน่งอ่ะ
ถ้าตัวเล็กเราจะไม่เอานะ เราจะเอาแค่ตัวใหญ่ๆ
ไหนไหนน้าต่าย
อ๋อ
พี่เน่งต้องลงน้ำเลย
เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อน
นี่ได้แล้วไปได้แล้ว
ต้องเอาตัวใหญ่มันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่
เดี๋ยวซูมก่อนนี่โอเค
อ๋อ ไหนคะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
นี่เราต้องเอาตัวใหญ่มัน
อ๋อ
อันนึง อืมตัวตัวแบบนี้ใช่ไหมคะนะคะ
ใช่ ถ้าตัวเล็กเราก็ทิ้งไว้ให้มันโตก่อน
อ๋อต้องมีการคัดเลือกด้วย
ใช่ ไปลองมันกันดู ถ้ามีใครมาหาก่อนเรามันก็จะหมด
อ๋อถ้าลงก็ต้องเปียกใช่ไหม
อืม ต้องเปียก
ใช่แล้ว
ต้องเปียกสิ
เอาเอาแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละ <laughs> พอแล้ว ให้น้าต่ายกับป้าแตนลงนะครับผม
เราว่าให้เปียกคนเดียวดีไหม
นี่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เออเอาเปรียบกัน
เนี่ยเนี่ยสีดำๆนี่คือแมลงอะไรป่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะต้องไป ถ้าถ้ามาซ่อนนี่ต้อง ถ้าช่วงกลางวันนี่ จะอาจจะได้เยอะเพราะว่า มันขึ้นมา อ้าวสงสัยเขาจะมาก่อนแล้วมั้งไม่ได้
อืม นี่ฮะดูดูท่าทางนะครับผมการ จับ
ถ้าทางจะได้ลงไปเล่นน้ำคนเดียวแล้ว
นี่นะครับผม
นองลงไม่ใส่พอเขามาซ่อนน่ะ
น้องนี่มีคอยมีคอยได้เพิ่มมาซ่อนเนาะน้องนี่
ป้าแตนก็เอาแต่ตรงข้างล่างนี่
อย่าทำหน้าอย่างนั้น
อาบน้ำมาแล้ว
เออก็กลับไปอาบใหม่ได้โอ้ดู
โอ้โหได้เยอะ มันต้องไปฝั่งไหนถึงจะได้นะ
ดู ดูหน้าต่ายแบบว่าทำหน้าว่า
มีสวิงอยู่อันเดียว
บุพระเจ้าต้องลงมา
โอ้ย
ป้ายกิ่ง
นี่ นะฮะ ป้าแตนมองอยู่นะ
ได้ปะใต้ ได้เผย
นี่ฮะ เป็นวิถีชีวิต ชุมชนนะครับชาวบ้านนะครับนี่ข้างหลังก็เป็นภูเขาเห็นไหมครับ อยู่แบบ สบายๆเลย ภูเขาข้างหลังนี่อันนี้ภูอะไรป่ะ
ฮะ
ข้างหลัง
พระเอก
อ๋อเออใช่ เวลาทำงานเหนื่อยๆก็ไปทางนู้นหันไปทางนู้น
ใช่
พี่หนึ่งไม่ลงเหรอ
ไม่ลง
มันไม่ลงอ่ะ
มันจะเปียก มันกางเกงยีนนี่มันไม่ได้ซัก
เหตุผลตรงมาก
อืม
มันจะเปียกถูกต้อง
อ่ะ
อ่า โอเค เอาเมื่อกี้ลืมถ่ายตรงป้าบอก
ถือหน่อย ถือหน่อย นึกว่า
มันจะได้ เที่ยว
ใจผิด
จะลงไปหาดูว่าป้าจะช้อนได้ไหม นาเดนี้
นี่แต่เลาะเลาะเลาะแคมมันนี่มีเลิกมีเลิก
จะ
ไม่ลึก
แต่
ลงไหม
ไม่ลึก
กำลังลง
ป้าจะลงไหม
ไม่ลึกไม่ลึก
ไม่ลึกไม่ลึกตูม
หน้าหน้าอกเลย
ตูมก็เรียบร้อยเลยนะเพราะว่าก็ นะ
เลาะแคมแคมมันน่ะมันมันหอนลูกกบมันหอนมาแล้วหึ่นแถวมันฟู
เราจะมาดูว่า ป้าจะได้ไหม
อุ้ยคือแต่นอป่ะ
เออแทนเอาป้าลองมันบอก
นี่
แต่จะก่อนขีดินเด้อ ลอยมาแดนนี้ ที่ใครตาย
มันก็ยังสิมีอยู่
มันก็น้อยแฮะ มันเล็กมากอะ เล็กจนตัวมันใสมากเลย
มันสิน้อย
มันเล็กมากมันเล็กมาก นี่มันเล็กเล็กมากเลยอ่ะ
ต้องออม
ยังน้อยหลายมันน้อยเห็นฟาดลงกระต่ายเห็น
ถ้าไม่เอาตัวน้อยนะคะปล่อย
ป้าเนี่ย เลย ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว
ยังวันมันต่อมาแล้ว
เครื่องมันร้อน
โอ้ยทำไมกันมาโซ่ถ้ามาตอนนั้นนะถ้ามานะ
มันได้หลายอยู่บ่
โอ้กันได้อยู่บ้านแล้วห้าหกโตอยู่ขนาดสลิงน้อยนะ แล้วข้าเมื่อแหงกันนะมาลองน่ะ
ยังมาลองเลย
อืมมันดินชุ่ม
เอานี่ได้
สอง
การเดียวกัน
ดูนี่ น่าแท้
น้าต่ายป้าแตนหันมาก่อน